ตอนนี้จะเสนอวิธีการเปลี่ยนภาษาที่เราใช้ใน Microsoft Office Word บางคนอาจจะไม่ถนัดภาษาไทย หรือบางคนอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษในการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้เราไปเลือก ด้านบนนะครับคำว่าไฟล์ คลิก แล้วก็ลงมาเลือกที่คำว่าตัวเลือกด้านล่างนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือก เรามาที่ภาษาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครไม่มีภาษา มันจะมีตัวน้ำเงินเนี่ยครับ ให้ดาวน์โหลด เราก็ติดตั้งภาษาที่เราต้องการเพิ่มใน Microsoft Office นะครับ ตรงนี้ได้เลย มันก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอน อย่างตอนนี้ดาวน์โหลดมาแล้ว ในนี้มีแล้วนะครับ ก็จะมีปกติเราใช้ภาษาไทยอยู่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ก็เลือกที่ภาษาอังกฤษตรงนี้ แล้วก็ย้ายขึ้นไปนะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่เราเลือกแล้ว เราก็มากดตกลงด้านล่างนะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าโปรดเริ่ม Office ใหม่ เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงภาษา ก็หมายถึงเราจะต้องปิดโปรแกรมนี้ก่อน เพื่อที่จะเปิดขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราจะเห็นได้ว่าภาษาตอนนี้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราสร้างเอกสารใหม่นะครับ พวกแท็บด้านบนนะครับ ที่เป็นภาษาไทยก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนกันถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้มันกลับไปเป็นภาษาไทย เราก็มาเลือกที่ Option ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Language นะครับ คลิกแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เราก็เลือกภาษาไหน เราต้องการภาษาไหน แล้วก็ move up ขึ้นไปนะครับ ให้เป็นอันแรก แล้วกดโอเค มันก็จะถามข้อความเดิมก็คือให้เรา restart โปรแกรมขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ คราวนี้ก็จะกลายเป็นภาษาไทยนะครับ ตามที่เราต้องการ อีกอย่างหนึ่งเวลาการเซฟงานนะครับ เป็นบางคนเซฟงานเป็น Word ก็คือปกติเลยก็คือบันทึกตรงนี้นะครับ บันทึกตรงนี้กับบันทึกเป็นจะต่างกันตรงที่ ถ้าบันทึกก็คือบันทึกงานนี้ ถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็จะบันทึกทับลงไป แต่ว่าถ้างานนี้เป็นงานใหม่ มันก็จะถามว่าให้บันทึกที่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการบันทึกงานใหม่ในชื่อใหม่เราก็มาที่บันทึกเป็น มันก็จะคงงานเก่าเอาไว้ เราก็คลิกที่บันทึกเป็น แล้วเราก็มาเลือกว่าเราต้องการบันทึกไว้ที่ไหนนะครับ เราบันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปหน้าจอนะครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อเอกสารอะไรตรงนี้ ส่วนนามสกุลเนี่ยครับ ถ้าเราต้องการเซฟ Word ธรรมดาปกติ ที่เราใช้อยู่ก็คือใช้เป็นนามสกุล doc นะครับ docx ตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการเซฟเป็นเป็นไฟล์อื่น ก็จะมีให้เลือกก็คือตรงนี้นะครับ เราคลิก มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการเป็นไฟล์อะไร แต่ละอย่างก็จะต่างกันไปนะครับที่นิยมทำเลยก็คือเซฟเป็น พี ดี เอฟ ข้อดีของการเซฟงานเป็น พี ดี เอฟ เนี่ย ก็คือเวลาเราเอาไฟล์ตัวนี้ไปปริ้นงานหรือว่าส่งต่อเนี่ย ไฟล์มันจะได้ไม่ขยับตัวหนังสือหรือว่าฟอนต์จะได้ไม่ขยับนะครับ มันก็จะสะดวกกว่าในการเก็บงาน แต่ว่าจะแก้ไขไม่ได้นะครับ เราก็เซฟไว้เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ ถ้าเราเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็เซฟเสร็จแล้วก็บันทึกแค่นั้นเอง มันก็จะขึ้นเป็นเอกสารเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ที่เราบันทึกไว้กี้นี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนภาษาและก็การเซฟงานเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมทุกท่านนะครับ